สบายดีครับพี่น้องคำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับพี่น้องไทยภาคอีสานบ้านเฮาที่มักกินซอยจุก้อยขมๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอโทษขออภัยสำหรับผู้มีกินดิบมีกินแดนเนาะพี่น้องเนาะแต่ผู้ค้าหรือว่าพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮานั้น นี่กับเบิร์ดเยกแล้วเนาะพี่น้องของแซ่บของโนเด้อพี่น้องเด้อมาเด้ออ่ามากินซอยจุน้ำตะดุยพี่น้องอ่าขอบคุณ ห้าพัน ซับสไครบ์เนาะพี่น้องเนาะมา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 ถืนกันพี่น้องถืนกันแซ่บแซ่บได้เป็นขมขมเด้อพี่น้องเด้ออ่ามาเลยครับพี่น้องลุยกันเลยครับผม สบายดีพี่น้องวงบ่ายไอ้ายไส้ยิ่งก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งสายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปแล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะอ่าวันนี้นะฮะพี่ๆเพื่อนๆซอยจุพี่น้อง ซอยจุซอยจุมื้อนี้ยายเตี้ย มาสลองซอยพี่น้องมาสลองนำ ห้าพัน subscribe มามาพี่น้องเบาหลายยายห้างสลองห้าพัน sub พี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องนี่ นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ย นี่นี่นี่พี่น้องนี่ ซอยจุนะฮะ นี่พี่น้อง อืมกับกับผักแกมกัน
กินแน่
อืม เขาเลยพี่น้องนี่เขา ผักกับผักแกมเยอะแยะมากมายมาคิด
โอ้โห
อืมอืมอืม
โคตรใหญ่เลย
โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ซอยจุซอยจุ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ อัน มีแต่ อาหารเจออืม ข้าวลงน้องสอง ผัก ผักกระเทียมเนี่ยผักกระเจียว อืม อืม พริกเนาะอืม อืมหนังแจ่บๆครับพี่น้องครับ บางครั้งมีหลายอย่างนะพี่น้องครับ ผักอีเลิศแบบนี้ นี่ น้อง ปัตตะทก อืมตับน้องตับ อืม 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 ตับโอ้ย อืมตับหวานเนาะ เข้าห้องท้อง อืม อืมตับหวาน พระเทนนาในอำเภอ เจ้าพระคิริ้ว มีทำเนียนเนาะ อืม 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 ครับ ก็ยัง กินเนื้อต้องกินผักหลายๆพี่น้องนะ อืม จุ อืม มะเขือพวง อืม อาหารเสริมพี่น้องอาหารสิงโต จำบ่ อืมผักกระดอกพี่น้องอืม จุลงไปเลยนะแซ่มากกว่าจะมาพี่น้องนี่ อืม สุดยอดเลย อืม อืมดูมันตา มันคือจะดุยบ่เนาะ อืม ไปมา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  ซอยจุพี่น้องซอยจุ ลุย คำตะตี อืม คำตะตีเลยพี่น้องเอ้ย อืม ครับ ผักเขียวพี่น้อง อืม อืม มันเย็นพี่น้อง อืม
โอ้ย
อืม
แห้งโพดนะ
อยู่นี้เลยนะพี่น้องเนี่ย อืม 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 ขอบคุณห้าพันซับสไครต์มาเลยพี่น้องเลย หน้าหนาว หักมีเยอะหนาไปเลยแล้วยามนี้ ฝนตกแห้ง อืม อืมเนาะ นี่ อืม แล้ว จุลงไป ช็อตช็อต เนื้อช็อตน้อง อืม อืมผักบอพี่น้องเนี่ย คือฟดมาอย่างไรวะเนี่ยอืม มันบรรยากาศนะ เนี่ย อืมไปเถอะอืม ผักกระเจียว อืม ทำตาตีตีคูณแปดน้องเอ้ย จำน้องเบิ้ง นี่ เนี่ย โอ้ อือหือ ผักอีเลิศพี่น้อง ผักอีเลิศหรือว่าผักนางเลิศนะครับ แนะเอาผักมามันสีห่อ โอ้ยบ่ห่อเลยแต่ม้วนแล้วนะพี่น้องนี่ อืม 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 มันเกิดเป็นตัว นะฮะ อืม ตอนน้อยไปเห็นเนี่ย เดี๋ยวเราตอนมันใหญ่พวกกินยาก หาตอนน้อยให้เราเที่ยว ทำแต่ตีสี่คูณแปดเลยเนาะ อือหือ อือหือ อือหือเนาะ เนื้อคำมันใหญ่แล้วก็เจียวแซ่บเลยน้อยกินกับซอยจุ จับบึ้มไป อืม อืม เหนือคำบรรยายนะนี่เลย นะ มารู้ว่า มันแบบนี้
ดูคำ ดูหัวใจเขาด้วย
อืม พี่น้อง สี่คูณแปด
มากมันเลยค่ะ
เดี๋ยวจะกินมาดิเดี๋ยวว่า
มากอันนี้ใช่
เออนั่นแหละเนาะพี่น้อง จะขอกินแล้ว
ยังไม่กินเลย ไปดีกว่า
จะเสียอิ่มกันใช่ไหม เรากินไม่ได้แล้ว เนาะ เพื่อฟดออกหน่อย อืม คำตาตีสี่คูณแปดฉลองห้าพันซับพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบหมอขอบเจอพี่น้องมองป่าเด้อ มาเด้อพี่น้อง อืม อืม เนี่ย ของแซ่บหน่อย ของแซ่บบ้านเฮาเนาะ อืม อืมเอา เออหุงออกหน่อย นี่แน่อืม อือ ทอดคำตาตี สี่คูณแปด ไอ้ยะ อืม เนาะ ปะโถ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ย่างมาพอสมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ อืมขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อจะขับบอก อือหือ อือหือ อืม สำหรับคลิปนี้กันย่างมาพอสมาพาควรเนาะพี่น้อง ครับขออนุญาตประคำ จบคลิปลงตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาขนาดนาก่อนว่า ขอบคุณครับบ๊ายบาย